สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คลิปที่จะได้รับชมรับฟังต่อไปนี้เป็นคลิปวิดีโอการเรียนการสอนวิชาสุขศึกษา พร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
การเจริญเติบโตวัยรุ่น สวัสดีค่ะน้องๆ จากครั้งที่แล้วเราได้ตามเจมไปดูภาพการเจริญเติบโตในวัยเด็กกันมาแล้วนะคะ ในครั้งนี้เราจะไปเรียนรู้เรื่องการเจริญเติบโตของวัยรุ่นกันค่ะ เอ ว่าแต่ว่าการเจริญเติบโตในวัยรุ่นนี้ ก็เป็นการเจริญเติบโตที่พัฒนามาจากช่วงวัยเด็ก แล้วน้องๆ ยังจำกันได้อยู่หรือเปล่าคะ ถ้าน้องๆ คนไหนที่ลืมไปแล้ว สามารถคลิกที่ปุ่มกิจกรรม เพื่อกลับไปทบทวนได้เลยค่ะ
เจมส์ดูภาพอะไรในกล้องขยายอยู่เหรอ
คุณหมอครับ นี่คุณหมอหรือเปล่าครับ
ใช่แล้วล่ะเจมส์ตอนสมัยวัยรุ่นหมอหล่อไหมล่ะเจมส์
แล้วผู้หญิงสวยๆที่ถ่ายรูปคู่กับคุณหมอในภาพนี้คือใครเหรอครับ โอ้โห รูปอื่นๆก็มี ทำไมคุณหมอถึงถ่ายรูปผู้หญิงคนนี้ไว้เยอะแยะเลยล่ะครับ
หมอเคยแอบชอบเขาตอนสมัยที่เป็นวัยรุ่นน่ะ
วัยรุ่นเนี่ยเริ่มตั้งแต่ช่วงอายุเท่าไหร่เหรอครับ
โดยปกติแล้ววัยรุ่นจะเริ่มต้นตั้งแต่อายุ 13 ปีไปจนถึง 21 ปี โดยผู้หญิงจะเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นเร็วกว่าผู้ชาย
แล้วคุณหมอสังเกตยังไงเหรอครับ ว่าวัยรุ่นผู้หญิงจะเข้าสู่วัยรุ่นเร็วกว่าผู้ชาย
อ๋อ เราจะสามารถเห็นเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของผู้หญิงได้มากกว่าผู้ชายนะ โดยส่วนใหญ่แล้ว ผู้หญิงจะเข้าสู่วัยรุ่นตอนอายุ 13 ปี ไปจนถึง 20 ปี ส่วนผู้ชายจะเริ่มที่อายุ 14 ปี ไปจนถึงอายุ 21 ปีน่ะ
เจมอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของวัยรุ่นทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เราย้อนเวลาไปช่วงที่คุณหมอเป็นวัยรุ่นได้ไหมครับ
เจมส์จะย้อนเวลาไปในวัยรุ่นในช่วงอายุเท่าไหร่ล่ะ
เราแบ่งการเจริญเติบโตเป็นหลายๆช่วงอายุเหมือนในวัยเด็กเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะเจมส์เราแบ่งพัฒนาการเจริญเติบโตของวัยรุ่นออกเป็น 3 ระยะด้วยกัน ระยะที่ 1 หรือเราเรียกว่าวัยรุ่นตอนต้น ผู้หญิงจะเริ่มต้นประมาณ 13-15 ปี ผู้ชายจะเริ่มต้นประมาณ 14-16 ปี ต่อไประยะที่ 2 หรือเราเรียกว่าวัยรุ่นตอนกลาง ผู้หญิงจะเริ่มต้นประมาณ 16-18 ปี ผู้ชายจะเริ่มต้นประมาณ 17-19 ปี และระยะที่ 3 วัยรุ่นตอนปลาย ผู้หญิงเริ่มต้นประมาณ 19-20 ปี ส่วนผู้ชายจะเริ่มต้นประมาณ 20-21 ปี เจมส์จะได้เห็นภาพมากขึ้น เราใช้กล้องขยายเนี่ยย้อนเวลาไปในช่วงที่หมอเพิ่งเข้าสู่วัยรุ่นแล้วกันนะ
โอ้โห คุณหมอสูงขึ้นกว่าตอนที่คุณหมอยังเด็กเยอะเลยนะครับเนี่ย
ตอนสมัยที่หมอเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นตอนต้น ตั้งแต่อายุ 14-16 ปีเนี่ย ส่วนสูงของหมอเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ยประมาณ 4-5 เซนติเมตรต่อปีเลยนะ นอกจากนั้นน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นประมาณ 4-5 กิโลกรัมเลยล่ะ ในวัยเด็กส่วนสูงและน้ำหนักเราก็เพิ่มขึ้นตลอดช่วงนั้นหมอก็ไม่ได้ประหลาดใจอะไร จนกระทั่งเพื่อนๆผู้หญิงเริ่มล้อเลียนเสียงพูดของหมอ
เสียงของคุณหมอเปลี่ยนไปยังไงเหรอครับ
จากเสียงแหลมๆเล็กๆในวัยเด็ก หมอเริ่มมีเสียงที่ห้าวขึ้น ทุ้มขึ้นนะ นอกจากนี้ใบหน้าหมอยังมีสิวขึ้น หนวดเคราขึ้น แถมยังมีกลิ่นตัวแรง จนไม่มีใครอยากเข้าใกล้อีกด้วย
แล้วตอนสมัยนั้นคุณหมอทำยังไงเหรอครับ
ตอนนั้นหมอก็นั่งกลุ้มใจอยู่ว่าจะทำยังไงดี จนกระทั่งเจนจิรา ผู้หญิงที่เจมเห็นในภาพนั่นแหละ เขาก็เดินเข้ามาให้คำแนะนำ คำพูดของเธอยังคงก้องอยู่ในหัวหมอเลยนะ
เธอพูดว่าอะไรเหรอครับ
สมศักดิ์จ๊ะไม่ต้องกลุ้มใจไป การที่เสียงของเธอห้าว มีหนวดเครา มีสิว และมีกลิ่นตัวแรง ก็เป็นเพราะการทำงานของฮอร์โมนในร่างกาย อย่าไปคิดมากเลย
แล้วจะให้เราทำยังไงล่ะเจน ตอนนี้กลิ่นตัวเราแรงมากจนไม่มีใครอยากเข้าใกล้เราเลย
ใจเย็นๆก่อนสมศักดิ์ แม่เราบอกว่าในช่วงวัยรุ่นนี้ ร่างกายเราก็จะผลิตฮอร์โมนออกมามากกว่าในวัยเด็ก ไม่ใช่เฉพาะสมศักดิ์นะที่มีกลิ่นตัว เราก็มีกลิ่นตัวเหมือนกัน
แล้วเธอล่ะทำยังไงเหรอ
เราก็ต้องหมั่นดูแลทำความสะอาดร่างกายให้มากๆ อาจจะใช้โรลออนหรือสเปรย์เอาไว้ดับกลิ่นน่ะ
แล้วเธอรู้ไหมว่าในช่วงวัยรุ่นเนี่ยร่างกายเราจะเปลี่ยนไปยังไงอีกบ้าง
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เราไปหาหนังสือในห้องสมุดอ่านกันดูไหม
จากนั้นหมอก็ไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดเพื่อศึกษาดูการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายของวัยรุ่น หมอก็พบว่าร่างกายของวัยรุ่นชายนั้นจะเปลี่ยนไป นอกจากที่หมอเล่าไปแล้ว ก็จะมีนมแตกพาน
นมแตกพานคืออะไรเหรอครับ
อ๋อ นมแตกพานเป็นอาการที่เต้านมตอบสนองต่อฮอร์โมนที่หลั่งออกมา จะทำให้หน้าอกขยายขนาดขึ้น มีกล้ามเนื้อมากขึ้น หากกดลงไปอาจจะรู้สึกเจ็บๆ
แล้วนอกจากอาการนมแตกพานเนี่ยยังมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกไหมครับ
นอกจากบริเวณเต้านมที่มีการขยายขนาดแล้ว ก็ยังมีขนขึ้นตามบริเวณที่ลับต่างๆของร่างกายอีกด้วย เช่น ขนรักแร้ บางคนอาจจะมีขนขึ้นที่หน้าอกอีกด้วย และขนที่ขึ้นบริเวณอวัยวะเพศ ซึ่งอวัยวะเพศนี้จะมีการขยายขนาดขึ้น อ้าวเจมส์ปิดตาทำไม และจะรู้เรื่องไหมนั่น
เจมเขินนะครับ
ไม่ต้องเขิน เรื่องร่างกายนั้นน่ะเป็นเรื่องธรรมชาติ เรากำลังทำความเข้าใจกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายในช่วงวัยรุ่นอยู่ อีกหน่อยเจมส์ก็ต้องโตไปเป็นวัยรุ่น รู้ไว้ก่อนจะได้ไม่ตกใจ อีกอย่างนะเจมส์สำหรับผู้ชายสิ่งที่เราจะสังเกตได้เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นก็คือ อาการฝันเปียก
มันคืออะไรเหรอครับคุณหมอวัยรุ่นจะฉี่รดที่นอนตอนที่ฝันเหรอครับ
ไม่ใช่เจมส์อาการฝันเปียกก็คือการหลั่งน้ำอสุจิในขณะที่หลับและฝันเกี่ยวกับเรื่องทางเพศ
อสุจิคืออะไรเหรอครับ
อสุจินี้คือเซลล์สืบพันธุ์ที่ผลิตมาจากอัณฑะของเพศชาย
แล้วผู้หญิงล่ะครับมีอาการฝันเปียกบ้างหรือเปล่า
เจมส์ก็สงสัยเหมือนหมอตอนสมัยนั้น หมอเลยไปถามเจนจิรา เจนจิราก็เลยอธิบายในสิ่งที่เธออ่านจากหนังสือให้หมอฟัง
ผู้หญิงนั้นน่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายที่เหมือนกับผู้ชาย คือมีสิวขึ้น บางคนมีเสียงแหลมขึ้น มีกลิ่นตัว ในขณะที่สิ่งที่แตกต่างกับผู้ชายก็คือ ผู้ชายจะมีกล้ามเนื้อ แต่ผู้หญิงจะมีการสร้างไขมันที่เพิ่มขึ้น ทำให้เริ่มมีทรวงอก รูปร่างมีทรวดทรง เอวคอดลง สะโพกจะเริ่มขยายออก ฮอร์โมนเพศของผู้หญิงนั้น ทำให้ผู้หญิงมีขนขึ้นที่ไม่มากเท่าผู้ชาย แต่ในช่วงวัยรุ่น ผู้หญิงก็จะมีขนขึ้นในบริเวณที่ลับต่างๆของร่างกาย เช่นขนรักแร้ และขนที่บริเวณอวัยวะเพศ โดยสิ่งที่ผู้หญิงจะสังเกตได้ ไม่ใช่อาการฝันเปียกแบบผู้ชาย แต่เป็นการมีประจำเดือน
ตอนที่เจนจิราอธิบายภาพจากหนังสือให้หมอฟัง หมองงมากเลยแหละเจมส์ว่าประจำเดือนคืออะไร แต่เธอก็อธิบายให้หมอฟังต่อว่า
ประจำเดือนนั้นเกิดจากการเปลี่ยนแปลงภายในโพรงมดลูกของผู้หญิง ซึ่งในแต่ละเดือน รังไข่จะผลิตไข่ออกมา เดือนละ1ฟอง เมื่อไข่สุกเต็มที่จะเคลื่อนที่เข้าสู่ท่อนำไข่ หรือเรียกว่า ระยะตกไข่ ซึ่งในระยะตกไข่นี้ เยื่อบุโพรงมดลูกมีขนาดหนาขึ้นเพื่อรองรับไข่ที่ผลิตออกมาจากรังไข่ ถ้าในเดือนนั้นไข่ไม่ได้รับการปฏิสนธิ ไข่ก็จะฝ่อ และเยื่อบุโพรงมดลูกก็จะสลายตัว พร้อมทั้งมีเลือดไหลปนออกมาทางช่องคลอด เรียกว่าประจำเดือน ซึ่งผู้หญิงจะเริ่มมีประจำเดือนในช่วงวัยรุ่น ไปจนถึงอายุประมาณ 50 ปีก็จะหมดประจำเดือน
นอกจากการเจริญเติบโตของวัยรุ่นด้านร่างกายแล้ว ในช่วงวัยรุ่นมีการเจริญเติบโตทางด้านอื่นๆอีกไหมครับ
ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้านอารมณ์และด้านสังคม เดี๋ยวหมอจะอธิบายลักษณะเฉพาะของการเปลี่ยนแปลงด้านอารมณ์ของวัยรุ่นให้ฟังก่อนละกันนะ สภาพทางอารมณ์ของวัยรุ่นนั้นมักมีอารมณ์ไม่ค่อยคงที่ คือเปลี่ยนแปลงง่ายและรวดเร็ว ลักษณะอารมณ์ที่พบเสมอในเด็กวัยรุ่นคือ อารมณ์วิตกกังวล โดยเฉพาะผลสืบเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย รูปร่างหน้าตา
อ๋อ ที่คุณหมอเล่าให้ฟังตอนที่คุณหมอเสียงห้าวขึ้นนั่นเอง
นอกจากนั้นวัยรุ่นยังเป็นวัยที่มีอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่นอน หงุดหงิด น้อยใจ และเศร้าอย่างไม่มีสาเหตุได้ง่าย
เจมส์สงสัยนะครับ ว่าช่วงที่คุณหมอเสียงห้าวขึ้นนั้นน่ะทำไมคุณหมอไม่ปรึกษาพ่อแม่ล่ะครับ
วัยรุ่นจะเป็นวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมน่ะ มักจะเชื่อถือและรับฟังเพื่อนมากกว่าพ่อแม่ บางทีก็ต้องการเป็นที่ยอมรับของเพื่อน จึงมักจะถูกเพื่อนโน้มน้าวใจได้ง่าย ซึ่งเจมต้องระวังนะ เพราะเพื่อนอาจจะชักชวนเราไปในทางที่ผิดๆได้
ครับ เจมส์จะตั้งใจเรียนอย่างเดียวเลยครับ
ในเรื่องอารมณ์ทางเพศก็เช่นเดียวกัน เจมจะต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ของตัวเองด้วยนะ เพราะในช่วงวัยรุ่นเริ่มที่จะมีความรัก และจะสนใจเพศตรงข้ามมากขึ้น
ครับ เหมือนที่คุณหมอได้แต่แอบชอบพี่เจนจิราใช่ไหมครับ
เจนจิราเป็นคนสวยเลยมีคนมาจีบมากมาย ประกอบกับช่วงวัยรุ่น หมอมักจะชอบเปรียบเทียบตนเองและเพื่อนฝูง รู้สึกมีปมด้อยท้อแท้ใจง่ายๆ นี่แหละการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์และสังคมของวัยรุ่น เฮ้อ หมออยากจะกลับไปทำงานต่อแล้วล่ะ เราย้อนเวลากลับไปกันเถอะเจมส์
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ หลังจากเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย อารมณ์ และสังคมของวัยรุ่นกันไปเยอะแล้ว หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของวัยรุ่นกันมาแล้ว มาทดสอบความจำกันดีกว่าค่ะ โดยให้น้องๆนำข้อความที่กล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายของวัยรุ่น ไปจำแนกใส่ลงกล่องให้ถูกต้อง ถ้าข้อความใดที่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายของผู้หญิง ให้น้องๆนำลงกล่องสีชมพู หากข้อความใดที่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายของผู้ชาย ให้น้องๆแยกลงกล่องสีม่วงค่ะ แต่ถ้าข้อความใดเป็นการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายที่เกิดขึ้น ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเหมือนกัน ให้น้องๆแยกลงกล่องสีฟ้า หลังจากที่น้องๆฟังเรื่องราวช่วงวัยรุ่นของคุณหมอกันมาแล้ว เรามาสรุปใจความสำคัญของการเจริญเติบโตของวัยรุ่นกันหน่อยนะคะ วัยรุ่นนั้นเป็นวัยที่เริ่มต้นตั้งแต่อายุ 13-21 ปี โดยจะมีลักษณะเด่นของการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย อารมณ์ และสังคม ดังแผนภาพค่ะ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
เรามาสนุกกับแบบทดสอบกันเลยดีกว่าค่ะ โดยให้น้องๆ เลือกคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ช่วงวัยรุ่น คือช่วงอายุใด 16-25 ปี 13-21 ปี 1-10 ปี 0-1 ปี คืออะไร การที่ต่อมอัณฑะขยายตัว การบวมแดงของอวัยวะเพศ การหลุดลอกออกของถุงหุ้มอัณฑะ การหลั่งน้ำอสุจิในขณะที่ฝันเรื่องเพศ ข้อใดเป็นสาเหตุของการเกิดประจำเดือน การเปลี่ยนแปลงสภาพภายในรังไข่ การเปลี่ยนแปลงภายในโพรงมดลูก การเปลี่ยนแปลงภายในเต้านม การเปลี่ยนแปลงภายในช่องคลอด ภาพบริเวณใดที่จะหลุดลอกออกมากลายเป็นประจำเดือน ข้อใดเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์ที่เห็นได้ชัดในช่วงวัยรุ่น วิตกกังวลสูง แปรปรวนได้ง่าย ร่าเริงอยู่ตลอดเวลา มีเหตุผลอยู่ตลอดเวลา เชื่อฟังพ่อแม่มากกว่าเพื่อน วัยรุ่นจะเริ่มต้นตั้งแต่อายุ 13 ถึง 21 ปี โดยวัยรุ่นหญิงจะเริ่มต้นเร็วกว่าวัยรุ่นชาย โดยวัยรุ่นหญิงจะเริ่มต้นอายุ 13 ปี และสิ้นสุดที่อายุ 20 ปี ในขณะที่วัยรุ่นชายจะเริ่มต้นที่อายุ 14 ปี และสิ้นสุดที่ 21 ปีค่ะ อาการฝันเปียกคือการหลั่งน้ำอสุจิของเพศชายในขณะที่ฝันถึงเรื่องเพศ ประจำเดือนเกิดจากการเปลี่ยนแปลงลักษณะภายในโพรงมดลูกของเพศหญิง โดยจะขับออกมาเป็นเลือดและเนื้อเยื่อภายในโพรงมดลูกทุกๆเดือนค่ะ จากภาพมดลูกนี้ บริเวณที่ 2 จะเป็นโพรงมดลูก ซึ่งบริเวณนี้จะมีการหลุดลอกของเยื่อบุโพรงมดลูกออกมาจนกลายเป็นประจำเดือนค่ะ ส่วนบริเวณที่ 1 คือช่องคลอด บริเวณที่ 3 คือท่อนำไข่ และบริเวณที่ 4 คือรังไข่ค่ะ ลักษณะการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์ของวัยรุ่นที่เห็นได้ชัดคือ มีความวิตกกังวลสูง หงุดหงิดง่าย และอารมณ์แปรปรวนบ่อย ไม่มั่นคง เนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนภายในร่างกายนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ คาบเรียนนี้เรียนเรื่องการเจริญเติบโตในช่วงวัยรุ่นกันไป สนุกไหมเอ่ย ในครั้งหน้าเราจะไปเรียนรู้ในช่วงวัยใดกันต่อไปนั้น น้องๆต้องรอลุ้นติดตามดูค่ะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับกับคลิปวิดีโอที่รับชมรับฟังไปแล้ว อย่าลืมนำไปฝึกฝนและปฏิบัติทดลองทำตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ